สัตว์เอ้ย
มาแล้วไง
สุธาดากำลังตั้งภาษาไทยครั้งแรก
เอ้ย วงแว่นมิลาเคิล เฮ้ยได้เป็น skin ลอรี่ที่กูอยากได้เอาละเอาละ
โดนแล้วโดนแล้วโดนโดนล่อซื้อง่ายจังเลย
ไม่หมายถึงว่า มันเป็น skin ที่กูอยากได้ที่ราคา800กว่าบาทกับไอ อีกอันหนึ่งที่ราคา499
มาบอกว่าไง
เอาไงดีคนไทยแต่อันนั้นมัน limited อ่ะอันนี้ก็ limited เหมือนกันเอาไงดี
ไม่รู้ไม่ชี้ห้าห้าแพ้เลิกชนะต่อโอเค
โอเคจัดไปแพ้ถ้าเกิดแพ้ไปไปหาน้องมุ้ง
เออถ้าเกิดแพ้คือเปลี่ยนเกม
<laughs>
ฟูแต่มึงเป็นคนแต่มึงเป็นทุกห้องนะฟู
กูก็
ฟู
โอเค มึงก็
ฟู
เอาเน็ตไข่มันจะ
เอ้ยฝั่งนู้นมีขายว่าดูไม่ออกเหมือน คิรัวแต่เป็นคิรัว AI
เล่นโอ้โหโห
โอ้ my god พวกมึงอยากเล่นอะไรกูเล่นได้หมดอะ
เล่นตัวอะไร งั้นเอ่มเอ่อเอ่ออืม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 อื ม
Sit back and watch the fireworks.
เรียกแต่แล้วเอาจริง
โอเค
ไว ไวไมเกรต
โอเคไป carry sup
ตัวข้อคิดที่ดี
เสร็จ
เป็นข้อคิดที่ดีนะแฟง
ไม่ไม่ดิออก
นะ
ออกออกออกรู้เปล่าว่าแอนเนต carry แล้วไวโอ sup นะเว้ย
อ่า ใครคิดวะ
ผมไง
แทนทุนแกบรี เอ่มอยากเรียนตัวนี้ว่าตัวนี้เป็นไงวะ
โอ้ไอตั้งปืนใหญ่นั่นนะ
เออห้าเต็ดแบบ เอาเป็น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 อันเนี้ยแหละหนึ่ง
คนเตรียมพร้อม
เอาเป็นอันเนี้ยแหละกูจะเอาไหนดี เอาเป็นอันเนี้ยแหละกัน
โอเคกูซื้อ skin อนิเมะของลูอี้มากูก็ไม่ได้เล่นอีกเลย มันหมายความว่ายังไง
อ๋อ ลาวังกูตั้งป้อม
เฮ้ย เรียวมาคบกับบอนนี่ไอ้เหี้ยเรียวมาเล่นเด็กเหรอ
What the fuck
เหี้ยเรียวมาไปดู
จริงๆแล้วมันไปดูมานานแล้วมันแค่เพิ่งยอมรับตัวเอง
เฮ้ย
นั่นนั่นรู้เปล่าว่าเรียวมา skin ยากุซ่าด้วยอะเทสกาวเข้าไปอีก
ไอ้ฟุก
อะไรอะ sugar daddy เหรอ
ไอ้ฟุกมึงดูดิ บอลนี้มีซี่ม่วงนิดหน่อยอ่ะแกไม่รอดแน่น้องม่วง
แล้วมึงดูดิปุ้น มึงไม่มี skin ตัวเดียวบีโลก็ไม่มี skin เหมือนกัน
แหมโชคชะตานำพาเรามาด้วยมาเจอกัน
อืมแต่คนอื่นมี skin หมดเลยนะ
ยินดีต้อนรับสู่
เออโชคชะตานำพาเรามาเจอกัน
ROV
โอ้ยข้า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มึงถ้าเกิดมึงจะใส่ก่อนที่ตีขนาดนี้มึงโยนปืนทิ้งแล้วมึงเอาข้านั้นไปเตะศัตรูดีกว่ามั้ง
มันวิ่งไงให้สะดวกวะ
ชีวิตของข้า5%คือโชคช่วย
แล้วมึงซ้อนไก่น้องภูมิทำไมปุ้น
ส่วนที่เหลือปากกัดตีนถีบล้วน
ปุ้นมึงซ้อนไก่น้องภูมิอ่ะ
วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งกำลังเนียนอยู่ ยิง ยิงยิง
ฝากดู buff แดงให้ที
ไปตีมังกรตัวเล็กๆเรื่องนี้นี่คือคำสั่ง
ยังเอาตังค์ก่อน กดดันกดดันกดดัน
โจมตีป้อมศัตรูเลย
วางระเบิด
ไปไปไปเดี๋ยวกูดูให้เนี่ยกูมีหน้าที่ดูให้มึงเนี่ย
เด็ก
นายเล่นอะไร
ผมเล่นเน็ต
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ๋อผมนึกว่านายเล่นอัน
เกินไป
ให้ใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจา
เลน
นายอันเลนมันตัวกระโปงมาผมไม่เล่น
เอง
กล้าเกินไปใครก็อยาก
อ้าวโดนเนิร์ฟ
มันไม่ได้โดน nerf หรอกนะแต่มันยังไงไม่รู้ว่ามันกากลง
โอเคตัวแก๊งเยอะเกินไปไม่ดี
เนิร์ฟ
ฟุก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 
แล้ว
อืมอะไรอะนะ
อะไรเลนบน
What the fuck
ระวังพุ่มไม้ด้วยเวลาเก็บข้อมูล
อะไรเลนบนทำไมมันเต็มเลย
ไม่เลย เอาแน่จริงก็ออกมาปาดาวกระจายให้กูดีไอ้เหี้ย
เอ้า
แป้ง
อะ
นายทำให้ผมนึกถึงคลิปที่มันบอกว่าเออฝั่งนู้นเป็นงานแต่ฝั่งเรามีแหวน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค
ทีมนู้นเป็นงานแต่ทีมเรามี
ไปแล้ว
ได้เวลาเก็บข้อมูล
ลบลบไอ้เหี้ย
แหวนแม่งเลยโซโล่จบป้อม
แล้วฟอร์เรนกูก็หมดใจเย็นนิ่งฟุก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 
อะไรวะ
ได้ไหมนะ
ว่า
ผมเราไปโรยเองทุกคน แล้วฟอร์เรนกูเมดเรียบร้อยแล้วฟอร์เรนเป็นเมด
ของเราถูกโจมตี
ยิงไงวะ
ปุ้นมาตั้งป้อมไหนปุ้นออกมา
นาย
ยิงไงวะ
มาตั้งป้อมในปุ้น
ยิงไงวะ ยิงยิงไงวะเล่นไม่เป็น กูตายเลย
ทำไมไม่ต้องป้อม
ไม่กดงงๆมันก็เลย
เล่น tower defense
แค่นั้นแต่มึงอะไรอยู่ไปตั้งป้อมในป้อมเหมือนวะ
กู
ฮะ
ควาย
ไม่รู้เพราะเมื่อกี้ว่ามันจะเอาป้อมไปตั้งตรงนั้นไม่ใช่เอาตัวไปกระโดดอย่างนั้น
เกิดมา
ไม่คือเมื่อกี้มันนั่งมากว่าแต่กู ต้องหน้าควายเลย
เล่นไม่เป็นมันเข้ามาข้างในเลยกูโดนเลย
ไอ้เหี้ยมูผมจะได้ผมก่อนนะว่ามันตั้งยังไง
นาย
เป็นยังไง
ไม่แค่ ไอ้พวกมันทำอะไรวะ
เข้าไปข้างในเลย
มัน เล่นซิลิก้าเว้ยแล้วทีนี้มันไปตั้งป้อมในป้อม ฝั่งนู้น
ไอ้เหี้ยมันทำให้ผมแม่งหมึกปากกาดำเสียงไอ้เหี้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เออ
มันการเกี่ยวผับ
เงาอะไรเงาเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้ตายแล้วโอ้โห
แต่หมึกแม่งพาไม่ค่ะ
อะไรวะนะ
โหแป้งสี่ตัวไม่น่ารอดแล้วแป้ง
ปุ้นทำไมมึงไม่ตั้งในป้อมมึงมาตั้งเหี้ยอะไรตรงนั้น
แป้งแต่แล้วไปเข้ามาในป้อมมันนะเมื่อกี้แป้งไม่เห็นเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ปุ้นมันอยู่ตรงนั้นปุ้นมันอยู่ในพุ่มถ้าเกิดปุ้นตั้งในป้อมอ่ะมันก็เข้ามาไม่ได้อยู่ดิ
ก้าวข้ามขีดจำกัด
ไม่แป้งมัน flicker
มันเข้ามามันก็โดน damage ด้วยอยู่ดิ
มัน flicker มาข้างล่างเราแล้วมันก็ดันเข้าป้อมมันดันเข้าไปข้างนอกแป้ง
ปุ้นแต่มึงตั้งอยู่ตรงพุ่มตรงนั้นนะปุ้น
โอเค
แป้งไม่ให้จริงดิว่ามัน flicker มาข้างล่างเราเลยนะ
แต่ว่าวงเที่ยงไอ้ปุ้นไม่ชนะหรอก
เออ
เออไอ้เหี้ยกูก็จะเลยอีโก้
ชีวิต
อีโก้
มันปัญญาอ่อนเกิน
ไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ฉะนั้นเราพอกูเห็น ทุกอย่าง
แต่มันตั้งอยู่ตรงเนี้ยตั้งอยู่ตรงเนี้ยมันก็โดนพักไงแต่เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ย
นี่
ใน
อะไร
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
เออใช่
ไม่
คือพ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 อไม่งั้นไม่จบ
ได้เวลาเก็บข้อมูล
เย็ดแม่งมึงตั้งอยู่ตรงนี้มึงพักสองทีมึงพักทีเดียวมันก็ออกป้อมแหละ
ไม่ไม่งั้นไม่จบทั้งวันนะบอกเลยเรื่องเนี้ย
มึงรวยเย็ดแม่สันเมื่อไหร่คุณนี่ขโมยป๊ากูเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ชีวิตของข้า 5% คือโชคช่วย ส่วนที่เหลือ
ไอ้ 49
แต่
มาจากลีนถีบล้วน
เออไม่ผมใจว่า
กูได้กู
เพื่อพี่ชายคอย
เฮ้ยโอ้โห
เออ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ยิงอะไรไม่รู้ยิงไว้ก่อน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ยิงอะไรไม่รู้ยิงไว้ก่อน
เอาหมด เอาพริก
ปุ้นอย่าไปยุ่งมันปุ้นปุ้นมันเยอะปุ้นปุ้นปุ้นมึงออกไป
โอ้ย
ไม่ต้องกู
ทำไมปุ้นเอามา
ไอ้ปุ้นมึงออกมาไอ้ปุ้นมึงกลับเข้ามาไอ้ปุ้น
บนอะไรคนไม่เล่นเงียบๆดิ
ชีวิตข้างถนน
ไอ้เหี้ยกูเห็นบีโลกันหินเมื่อกี้กูกลัว
ไม่ใช่เรื่องง่าย
แม่งคมเคี้ยวรับด้วยหิน
เฮ้ย
ป๊อบกลางก็จะแตกไหมดีกว่าไทย
โดนใส่เลยกล้าเปล่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออฉลามฉลามฉลาม
มานี่แบงมานี่
แป้งมานี่มา
เอ๊ะ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
หักโลก
โอ้
ตายดิปะเนี่ย
เลย
ย
ปุ้นทำไมเรื่องมันเลยแค่นั้น
โดนโดนทุกอย่างอะไม่เกี่ยวมันเกิดอะไรขึ้นมาไม่รู้อะแต่โดนเยอะ
ไม่เป็นไรมึงรอดแล้ว
อาจจะไม่
ชีวิตของข้า
เลยเอออาจจะไม่ถ้าเกิดแฮร์รี่มัน
เต็มไปโชคช่วย ส่วนที่เหลือ
เล็กเกินใจแล้ว
ไอลูก้านี้กูเห็นชาติหนึ่งจะเป็นคนที่พีหนึ่ง
ตีนถีบล้วน
โอ้ย
เกลียดแล้วอะ
เฮ้ยอีก5 วิ พี่จ๋า
กูเป็นตีอะไรสักกูห้ามได้ห่วย
มา
โอเคใช้สีม่วงดีกว่าเราไม่ได้ใช้สีม่วงกันมานานเหลือเกินคิดถึงสีม่วง
อันนี้ไม่ผิดนะอันนี้อยู่ในป้อมนะ
ไอ้เหี้ยแล้วไม่งานวะไปดีกว่า
อันนี้อยู่ในป้อมนะ
โอเคอันนี้เคลียร์แล้ว
เอออยู่ในป้อมนะ
เอ้ยบิโลบิโลเอ้ยเอ้ยเอ้ยคนได้
เฮ้ยบิโลบิโลบิโลตายแล้วกู
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปแล้ว อืม
แป๊บนึงนะ
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
เออได้กูเป็นไรนะคะเออ
วิ่งวิ่งให้เร็วกว่านี้ดิไอ้ข้างคน
เอาเน็ตเน็ตเอาเอา เอาไอเน็ตเดือดค้างเอาเอา เอาเดินเดินออกแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่น่ารออะไรวันนี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มาที่เขตของข้าสิ
กูอยู่ไหน
เดี๋ยวข้าจะปกป้องเจ้าเอง
บ้านของกันคือ
โอเค เฮ้ย
อ่ะ
อะไรวะนั่นเลยอะ
เออยาไปต้นใหญ่
ชีวิตของข้า
เฮ้ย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 มึงค้างอะไรตอนนี้เนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ย เฮ้ย
เย้
เฮ้ย
เออมันจะตายแล้ว
ปุ้นมึงใส่
ไอ้มันไม่
มึงไม่ใส่
เฮ้ยเฮ้ย
ปุ้น
เฮ้ย แย่
ที่จริงมึงมัดมาโดนกูนะแต่แม่งมึงโดนไอ้ระเบิดม่วงๆมันตาย ไอ้ ระเบิดความแน่กว้าง
ความเสียหายของแทนคุณ
เย้ยสมแล้วที่เป็นมาเคว้งแห่งทุน
An enemy has been defeated.
แรงยิง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Double kill.
และก้าวข้ามขีดจำกัด
มาจะไปอะไรยี่ห้า อืม
โอ้ยเน็ตโอ้ยเน็ตโอ้ย my god โอ้
แล้วตอนนี้ตังค์พวกคนน้องก็แป้งแล้วตังค์น้อยก็รับ
พี่จ๋า พี่จ๋ากูค้างเกิดเหี้ยอะไรขึ้น
อย่าทำตังกู
ฟุกมึงทราบกูทำไมฟุก
ข้าจะให้ปืนใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง
แต่ว่ามันกินเยอะไปดี
ไอ้ฟุกทราบกูแสดงว่ากูไม่มีน้องมุกให้มันมันเลยทราบกู
จริง
ข้อมูลคือกุญแจ
Team has destroyed a tower.
โอ้ย
เอาดีกว่าแป๊ะ
Enemy ultimate.
แป๊ะเอาไงดีแป๊ะเอาไงดี เออ
ไปหนีหนีดิหนี
พูดพูดนิดนึงเออปานี่ไงล่ะ
เย้ยแม่ง มีโลยึกยักเย้ย
เก็บเรือก่อนจะโดนแล้วได้ใจ
เดี๋ยวมาแหกแหกอากาศโชว์กู
An ally has been defeated. An ally has been
โอ้
เว้ยเดี๋ยวมาแม่งแหกอากาศ
defeated.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่ยอมแพ้วะ
ชีวิตของข้า 5%คือโชคช่วย
มึงมันยาวมันยังยอมแพ้เนี่ย
ส่วนที่เหลือปากกัดลิ้นป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โห
Your tower has been destroyed.
คือจะบอกว่าครูมา
กูมา
มาอะไรตอนนี้มามันเล่าไว้นะมันนี้อะไรมันเล่า
เวลาผ่านไปเร็วจริง
ไอเรียนพิเศษ
เหรียญพิเศษ เหรียญกันน่าจะกลับแล้วมั้ง เหรียญครึ่งวัน
โอ้ทำไมกูรู้สึกมึงยิงเบามากเลยหรือว่าปุ้น
ฮะ
อ๋อพอผิดเลนเลยกู
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ยิงโคตรเบาเลย
เพราะไม่มีของถ้ามีของจะแรงกว่า
An ally has been defeated.
นี้
Enemy onslaught.
เชี่ย ตายกันรัวๆเลย
โอ้โห ยิงเล่นเลยยิงเล่นเลยไม่ได้ทำ
ข้าจะให้ปืนใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง
เอ้ย
เอาไงดี
เอาอย่างนั้นแหละ
ฝากดูแลป้อมด้วย
เอออะไรมาเนี่ยอะไรวิ่งมาเนี่ยโอ้
ล็อกไงล็อกค่ะ
ล็อกขาล็อกแขน จับขึ้นแล้วดึงครับหน่อย
เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ
ทำอะไรมามัน
An enemy has been defeated.
ได้เวลาเก็บ
เอ้ยในล่างทิปทิปทิปดูทิปที
โอเค ไปไปไป
Ultimate.
เออตรงกลางมันแล้วนะ
Enemy bloodbath.
ตายกันรัวๆเลยเลย
พร้อมยิง
โอ้มันหลบได้โคตรเหี้ยเลย
ชีวิตข้างถนนไม่ใช่เรื่องง่าย
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวมาตัว ทำไม
An ally has been defeated.
ปุดปุดอย่าปุดปุดปุด
รู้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 โอ้โหมัน
น่ากลัวว่ะเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเลือด
ไปอ่ะใครเข้ามากูผลักนะกูผลักนะ
ดูทรงวิ่งมาตั้งป้อมเราจะตายทันทีเลยอะ
ชีวิตของข้า 5% คือโชคช่วย ส่วนที่เหลือปากกัดตีนถีบล้วน
ก็ตั้งอยู่ในนี้แหละ จะวิ่งไปตั้งป้อมทำไม
ตั้งในป้อมก็ไม่น่ารอดอะไรเงี้ย เอาแบบว่า
ๆเวลาผ่านไปเร็วจริง
เอ๊ะ
โอเค ไล่ไปก่อน ทำอะไรไม่ค่อยได้
รู้เปล่าว่าป้อมปืนที่มันยิงป้อมได้นะและยิงโคตรแรง
เออ
เออ
เอางี้ก็หาดิเออ
มาได้มาได้กูมี ผลักแม่งเลยเป็นยา
ยิงต่อยิงต่อยิงต่อ
เออ
อุ้ย
An ally has been
ตายหมด
โหเก็บหมดเลย
defeated. Enemy double kill.
แต่กูก็ไม่คิดว่าแม่งจะมีอติ
มาตายหมดเลย
โดนล็อกก็ตายห้าหมดเลย
โอ้ยขี้แตกเลย
ปุ๊บ
อยู่โลกจะรวมมันได้ไหมเนี่ย
ไอ้เอ้ยขี้แตกหมดเลยเฮ้ย
ตายหมดแล้ว
ไม่เป็นไรป้อมเราสู้ตีอยู่
เออ
ผมรอสู้สี่ไม่ขอว่าไง
เอ้ยมันก็สู้ตีอยู่นะ แต่มันเกิดมาแล้วอะ
สูสีนะครับ ยิงยิงนะครับ
สุด โอ้ตาม6,000เลย
Your tower has been destroyed.
อะไรวะ
Your tower has been destroyed.
เงินเราตาม6,000เนี่ย
แม่
ได้เวลาเคลียร์เรื่องนี้ให้จบ
รวยเลยเรา
มีลบ11คิวมันคิดว่าไงวะ
คิดว่ามันนั้นไล่เก็บทุกอย่างที่มันจะเก็บได้
อืมเติมเงินคูณสอง
แต่มันจะยังต้อง แม่งเนี่ยกูออกไปร้อยป้อมแม่งเอาป้อมปืนยิงป้อมแม่งตายระเบิดทั้งหมดเลย
Your tower has been
ไม่โรนะ
เอาดิ
destroyed.
ทำได้นะก็ว่ามีโลงไว้อยู่เนี่ย
ชีวิตของข้า5%คือโชคช่วย
เช็คเช็ค
ถูกโจมตี
วิโลวิโล
ล้วน
โอ้โหเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยมันอึดจังวะ
นั่นดิ
Down.
ข้อมันเกิดแล้วนะฟุ
An ally has been defeated.
เออ สู้ไม่ได้แพ้เลยอย่าบอกว่าจะได้เปลี่ยนเกมแล้วอ่ะ
Enemy double kill.
เออ
เออ
เป็นเกมไวจังเลย
เออ เปลี่ยนไวว่ะปุ๊บเอ้ยเราแม่งเปลี่ยนไวว่ะ
เฮ้ย มึงเห็นกูได้ยังไง
ฟุกฟุก
Ally has been defeated.
เฮ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยแต่กูกันบ้านคนเดียวที่มา
ป้อมในของเราถูกโจมตี
คนโล
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
Your tower has been destroyed.
กูข้อแพ้
อะไรวะ
กูข้อแพ้ยังมีศักดิ์ศรี
เล่นนาวี
กูข้อยอมแพ้ไม่มี ศักดิ์ศรี
Tower has been destroyed.
เล่นนาวี
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้
กันบ้านคนเดียวไอ้สัตว์เอ้ย
เกิดมาเพื่ออยู่รอด
มาแล้ว โอ้ยบางคู่ไว้ก่อน
อะไรอะตั้ง
คู่ไว้ก่อน
อะไรวะ
กูขี้กู
โอ้กูตังค์เยอะที่สุดในทีมเป็นไปได้ไง
อะไร
สับตังค์เยอะที่สุดในทีมพวกมึงควรพิจารณาตัวเอง
เออ โอ้
มาที่เขตของข้าสิ
พวกเล่นกูมายืนแอคอะไรวะ
แล้วข้าจะปกป้องเจ้าเอง
ไม่ มายืนมองตามน้ำเหี้ยอะไรอย่างนี้
โอเคตอนนี้ตังกูเยอะไปอันดับสองน่ารักมาก
เฮ้ยเร็วมาก
Holy Dragon has been defeated.
โอ้โห
ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ
เบิร์ด โอ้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 
เฮ้ย
Have been defeated.
โอ้
มันโดนฆ่าไปกินแล้ว
บอกเลยทำเหี้ยอะไรอะดอกก็ไม่ป่า
Enemy legendary.
โอ้ กูจะมาดูมังกรนี่โดนแหลบตุ้ยตาย
เนี่ยมันว่าฟอเรนไม่มีดอกก็เริ่มป่าว้าวไปแล้ววะ
โอเคไปทุกคนเปลี่ยนเกมกันดีกว่า
เวอร์นะเวอร์นะเวอร์นะ
An ally has
ถ้ากูได้ยินไอ้คุณพยายามจะพี่
ม่วงก็
ของเรากำลังถูกโจมตี
ตบทีเดียวตายเลยกู
กูสั่งเข้ามาบอกว่าเจจะเจอตรงม่วง
ไปแล้ว
เออเดี๋ยวไปเล่นน้ำม่วง
นี่กูต้องเจเยอะ
เออเดี๋ยวไปเล่นน้ำม่วงก็
เดี๋ยวมึงจะได้เจอ
จะแพ้แล้ว
แกโดนโดนเกลุมกูตีบ้าน
มันนึ่งจะแพ้แล้วเดี๋ยวมึงก็ได้ห้าน้องม่วงโอเคจบเลยเย้ยบ้านมุงกูแตก
โอเคบ้าน
มันวาบด้วยอะดูดิน่ารักมาก
ไอ้ บ้านแตกเท่ากับจบคลิป
เออ